ทำเดี๋ยว อันนี้ได้
ไป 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 ขึ้น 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 โอ้ย ตายแล้ว
เช่นใส่ไปเลย เมื่อกี้มาเอาอยู่หรือเปล่า เอา
นี่ไผนี่มันแล้วก็แล้วตัว ไป กวาดไป ทำความสะอาดไป หันหน้าหันตาขึ้นให้ดู หมวกเมียกหัน ลงสวน ลงทุ่ง ลงท่าก่อน เคนก็ตายอยู่นี่ บ่ได้ทำงาน โอ้ย รางเคนซอด รางเคนไหม้ โอ้ย ช่างไฟก็ยังเฮ็ดกันอยู่ นี่คือมืดแท้วะ มืดแท้ 3-4 โมงแลงแล้ว พาไปเบิ่งสวนเนาะ พาไปเบิ่งสวน ว่างงานมื้อนี้ จักทุ่มจักยามสิแล้ว ทำงานทำการนี่ นี่เนาะ มันซอดนี่ละมื้อเช้านี่เนาะ รางเคนมันซอด สายไฟก็ห้อยต้องแต่งอยู่นี่ เฮ็ดแล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว ตัวนี้ตัวมันซอดเนาะ ใส่แล้วแต่ยังบ่ได้ใส่ถ่าน เคน โอ้ย พาลงสวนก่อน ลงสวนไปเก็บมะละกอ ตะไคร้ ข่า ตีนทุ่งนาเนาะ ตะไคร้ เอ้า เขียวงามดี โรงงานเนาะ ติดนา หัวขิงไคเนาะ บ้านเฮาเนาะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินแน่ ปลูกไว้เผื่อหมู่แน่ ใครอยากก็มาเอาเนาะ กินนำกัน ได้บุญได้กุศล อันนี้ก็เป็นดินแคมนาเนาะ แคมนาเขาเจ้า เพราะว่ามัน เขาก็บ่ห่วงดอกว่ามาปลูกเครื่องกินเนาะ เป็นของ ปลูกบักหุ่ง บักหุ่งก็หลายอยู่แล้ว บักหุ่งนี่ ปลูกหลาย แต่ว่ามันก็ใหญ่สูงหมดแล้วเนาะ บักหุ่งก็ได้ มันบ่ค่อยแจ่มปานใดวะ บักหุ่งเนาะ เสียดายบักหุ่งเด้อหมู่นี้ ปิดบักหุ่งก่อน ถุงยางก็พร้อม งานก็บ่ได้ทำ บักหุ่งก่อน ตำเนาะ ตำกิน ไปเพื่อหมู่เนี่ย คนซื้อก็ขาย คนขอก็ให้ บ่ได้ว่าเนาะ ก่อน ใส่ถุงยางก่อน ส่วนหลายเขาบ่ขอหรอก เขาลักเอาเลย <laughs> เขามาลักเอาเลยก็ยากเขา ก็บ่ได้ด่าได้ป้อยดอก เพราะว่าคนกินเขาก็ได้บุญได้กุศลเนาะ ให้คนกินก็ได้เนาะ โอ้ บักหุ่งสุกก็มีเลยนี่ <laughs> สุกแล้ว น้อยๆ ก็สุกแล้วนี่ น้อยๆ ก็สุกแล้วนี่ เหลืองแล้วนี่ เอาก่อน เอาไปกินก่อน โอ้ ยากๆ ไปได้ บักหุ่งนี่หลายอยู่เด้ เอา โอ้ ยากๆ ดีต้นมันต่ำเนาะ ต้นมันต่ำมันก็เอาง่ายเนาะ ทีนี้มันต้นมันลิบหัวแล้ว ต้นมันลิบหัวแล้วมันเอายาก ได้ไม้ทั่งเอาเนาะ หุ่งเหิม เหิมเอา กิน ไปตำแซ่บแล้ว บักหุ่งเหิมเลย จักหน่วยละ หุ่งเหิมเลย หุ่งเหิมสามหน่วยเนาะ ตำกิน ตำใส่กับบักหุ่งดิบแซ่บ จั่งซี้แหละ เฮาปลูกเฮาก็ได้กินเนาะ เฮาเหลือกินเฮาก็เพื่อหมู่เพื่อคู่กิน เอาก่อน มันเป็นตำแล้วเอาโลดแล้วเนาะ คนเฮาบ่เอาเขาก็เอาเลย เขามาเขาก็เอา เขาเห็นเขาเอารถ เขาบ่ขอเขา เป็นตำแล้วก็เอารถ มันส่ำแขนเนาะ ส่ำแขนได้นี่ เป็นต้นน้อยๆ ได้นี่ บักหุ่งพันธุ์เนื้อเนาะ เนื้อหลาย บักหุ่งพันธุ์ พอละ ได้ถุงยางหนึ่งละ ไป ถุงยางหนึ่ง เอาสามต้น สี่ต้น ยังสุมพี่เราบ่เอาอยู่ นี่ก็มีคือกัน มันก็มีเนาะ มันจักมันมืดจังได๋วะ มันเป็นนำอับ เป็นนำอันนี้นี่ ตัวนี้บ่ทันได้เอา มีหลายอยู่ หมากกล้วย สวนกล้วยเนาะ สวนหมากหุ่งแน่ สวนกล้วยแน่ กล้วยก็หลายเครือได้ 20 กว่าเครือพุ้นกล้วยนี่ แต่ว่ามันแก่บ่พร้อมกัน สวนกล้วย สวนกล้วยยามมื้อแลงเนาะ อากาศดี อากาศสดชื่น สวนกล้วยมันก็บ่ทันแก่เนาะ มันก็ยังน้อยๆ อยู่ นะ แก่ ตัวนี้ใกล้สิเป็นตัดแล้วตัวนี้ ปีใหม่นี่ก็สิได้มาตัดเอาจากสองสามเครือเนาะ ปีใหม่นี่นะ โอ้ คนมาเอาตอง นี่ ไปใกล้ละ นี่ก็ใกล้สิเป็นตัดละ เริ่มแก่แล้วเนาะ ปลูกทำอิดเก้าหน่อ เก้าหน่อ บัดนี้มันก็แผ่ออก แผ่ออก แผ่ออกสุมมัน โอ้ย เป็น 10 สุมหนึ่ง สุมเป็น 10 เลย สุมหนึ่ง ไว้ นี่ก็แก่ละ ใกล้ที่เป็นตัดละ นาเขา โอ้ อยู่นี่หน่วยหนึ่ง เพิ่ม ก็จะเอาถึงบัดนี้ เอาเหล็กทั่งออกมา เหล็กก็มีนะเนาะ เหล็กประจำก็มี เหล็กทั่ง มาไว้ทางหมู่ฮู้ เอาเหล็กน้อยก่อน ทำงานไปนำ เฮ็ดสวนครัวไปนำ บ่ได้ซื้อดอก มีแต่ได้ขายเนาะ บักหุ่งนี่ก็พอได้กิน ยับบักหุ่งก่อน หุ่งเพิ่มก่อน อึ๊บ อึ๊บ เอายากแล้วเนาะ กกมันสูง อึ๊บ อึ๊บ เพิ่ม โอ้ เมื่อย ปวดแขน เหล็กหนักโพด มาพาเบิ่งสวนกล้วยเนาะ สวนกล้วยที่ปลูกไว้ได้ 3 พรรษานี่แล้วนะนี่ 3 พรรษา ได้ 3 พรรษาแล้ว โอ้โห ทำอิดมันก็ต่ำๆ เนาะ มันก็เอาง่ายเนาะ เพิ่ม มันก็เอาง่าย วันนี้มันสูงแล้ว เอายาก มันสูงไปหน้า กล้วย เครือกล้วย ตองก็บ่ได้ซื้อดอกมีแต่ขาย มีผู้ใดสนใจก็ สั่งมาก็เอา ไปให้เขาเนาะ ที่แรกเขาก็ว่าผีบ้าแหละเออเฮ็ดให้คนกินผีบ้าเขาวะ โอ้ยอันนี้คนเอาปีละ เนาะปีมันยังอ่อนๆอยู่เขาเอาแล้วนี่ หักเอาหักเอากล้วย หักเอากล้วยเนาะกล้วยยังอ่อนๆอยู่ ปีนี้ คนเอาปี ใบตองเลยเนาะเขามาเอาใบตอง เขามาเอาเขาก็ไม่ได้ขอเขาเนาะเขามาเอารถ ตองกันเลย กล้วย ก็บ่ได้ว่าดอกแล้วแต่ไผมัน ไผมีน้ำใจก็ขอไผบ่มีน้ำใจก็แล้วแต่ เราถือว่าเราทำบุญทำทานเนาะ เราเฮ็ดเราก็ได้กุศล ส่วนบุญของเรา แล้วแต่ไผมัน บ่อยากขอก็บ่ขอ เนาะก็บ่ได้ว่ากันเนาะ โอ้ยเขือใหญ่เด้อโคตรเขือ มาเอาแล้วนี่ปีใหม่นี่มาตัดเอาแล้วนี่ปีใหม่นี่ อีก4-5 มื้อนี่ปีใหม่มาตัดเอานี่ เขือนี่ แก่แล้ว เนาะ ไปกล้วย คิดแต่ว่าเขาปลูกเก้าหน่อเนาะ เก้าหน่อพอมันแพร่มาวันนี้ บ่ธรรมดา หนาติด บงสุ่มหนึ่งเลยสุ่มเดียวนี่ปลูกหน่อเดียวมันออกมา10 กว่า 10 กว่าเนาะหน่อมันออกมา คิดเบิ่ง3 พรรษาเนาะปลูก3 พรรษาเนาะกล้วยนี่ หน่อมัน คน แต่สุ่มเง่ามาแท้นี่เนาะตัดไปเบิดละอันนี้มีแต่ลูกมันเนาะ ลูกมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เนาะ19แต่ลูกมันขึ้นมาใน19นี่แต่แม่มันนี่ ปลูกมาหน่อเดียวเนาะต้นเดียว ตายแล้วนี่ แม่มัน สุมแม่มันตัดเอาหมดละ อันนี้ลูกมัน เก้าหน่อ หัวข่า งามเลยหัวข่านี่ก็ได้คนมาเอานี่จุด คนมาขุดเอาหน่อมัน หน่อแน่มันขุดเอา เหลือน้อยเดียวเนาะ เหลือน้อยเดียว ไปพุ่นก็มีอีก ไปพุ่นก็สวนผู้อื่นเนาะเฮ็ดได้ซ้ำนี้ เฮ็ดหลายก็กินบ่ไหวว่าซะซ้ำสิกินเฮานี่ ขนาดเก้าหน่อนี่ปลูกเก้าหน่อนี่ยังหลายซ้ำนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็สิขยายกิจการปลูกกล้วยนี่แหละ เพราะว่ามันได้แต่กำไรเนาะมันลงทุนน้อยเดียวมันมีแต่กำไร นี่กล้วยนึงก็หวีนึง 25 บาทนี่ กล้วยเนาะ ถ้าว่าเป็นกล้วยเนาะ กล้วยก็หวีนึง 25 นี่ ขายตามหน้าโรงงาน 25 บาท แต่เฮาบ่ขาย เฮาขายว่าขายหวีละ 10 บาทเนาะ ขายแค่หวีละ 10 บาท หมากหุ่งนี่ก็สองลูก 20 หรือว่าสามลูก 20 จั่งซี้ สามหน่วย สามหมาก หมากหุ่งเนาะ เขาบ่ได้ขายแพงคือหน้าโรงงาน เพราะว่าเขามีคนขอเขาก็ให้ คนบ่มี เขาขอซื้อเขาก็ขายจั่งซี้นะ แบบว่าเนี่ยเฮา ทุกอย่างเฮามาปลูกนี่บ่ได้ซื้อ เฮาขอเขามาเนาะ ขอมาปลูก กล้วยนี่ขอมาปลูกเนาะ ขอเขามาปลูก แค่เก้าหน่อว่ามันขึ้นมานี่ แต่ละสุมนี่บ่ธรรมดา นี่มีแต่ลูกมันเบิดนี่ มีแต่ลูกเบิดนี่ แม่มันกินไปบ่แม่นน้อยละ ตัดกินไปขายไป อันนี้ข่าป่าเนาะ ข่าป่า ข่าป่าตะกี้หลาย ตอนขึ้นใหม่ๆ มันก็งามอยู่ แต่อันนี้ก็เป็นผักขาทองเหลือเท่านี้เนาะ น้ำตะกี้มันบ่มีน้ำ มันแห้งหลาย วันนี้มันก็น้ำมันขึ้นมามันก็ตายเนาะ ผักขาทอง ตายไป ที่ละยามบ่มีเวียกบ่มีงาน เราก็ลงมาสวน มาเอาเครื่องสวนมากินเนาะ ปลูกไว้ข้างโรงงาน ก็พอได้กินได้ขาย ขนาดบ่แม่นดินเฮาได้ มันดินคีมนาคลองนาเนาะ เฮาปลูก เขาก็บ่ว่าหยังดอก เพราะว่าปลูกเครื่องอยู่ของกิน เขาอยากเขากินคือกัน เพราะว่าเฮาปลูกแนวกินได้เนาะ เฮาบ่ได้ปลูกต้นไม้ที่มันเสียหาย อันนี้ถึงว่าเขาบอกเฮาตัด เฮาก็ตัดทิ้งเบิดก็ได้ บ่เป็นหยัง ตัด ตัด ตัดทิ้งแล้วก็คนเฮาสิกลับบ้านนะ ถึงว่าสิกลับลาวเนาะ คนเฮาบ่อยากตัดทิ้งก็ เฮาก็ให้คนอยู่ในโรงงานนี้กินต่อไปเรื่อยๆ เนาะ กินต่อไป แล้วเฮาก็ได้ส่วนบุญได้ส่วนกุศลบ่อนนั้นเนาะ ถือว่าเฮาทำบุญทำทานซี้นะ เฮ็ดไป กินไปเรื่อยๆ มีแต่ลูก บ้านเขาปลูกหยังก็งามหมดเนาะ ปลูกเขาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยัง ปลูกธรรมชาติ ปลูกมันก็ขึ้นเองงามเองเนาะ กิน นี่ก็ต้นมะฮุ่งนี่มันขึ้นใหม่ๆ ก็ มันก็หลายอยู่หน่วยมันเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นสูง มีคนนั่นนี่ว่าละ หน่อมันก็ยังขึ้นมากุบอยู่นะ หน่อขึ้นมา เพราะว่าปลูกกล้วยนี่ มีแต่กำไร ปลูกของอยู่ของกินนี่มีแต่กำไรทั้งนั้นเนาะ กำไร ทั้งได้อยู่ทั้งได้ขาย บักหุ่งก็หลายอยู่ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 ต้นเนาะ บักหุ่งเนาะ ได้กินเรื่อยๆ นี่ถุงยางหนึ่งนี่ เอามื้อนี้ถุงยางหนึ่ง อีก 2-3 มื้อมาเอาอีกถุงยางหนึ่ง นี่ไปแจกคน แจกคนกิน เอากินแน่ แจกคนกินแน่ เนาะ กดไลค์กดติดตามเลยเด้อ ช่องแถวทำบุญเด้อ ยูทูบน้องใหม่เนาะ แถวทำบุญ ชื่อช่องยูทูบเนาะ เพราะว่ายังเฮ็ดหยังบ่เป็น ยังเข้าใหม่ ยังเป็นน้องใหม่อยู่ในวงการ ขอให้กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ พอจะได้ทำบุญต่อไปอีก ทำบุญย้อนหยังกัน ในนี้นะ ทำบุญก็พาปลูกเครื่องปลูกของให้ พอได้อยู่ได้กินเนาะ แล้วก็เหลือเฮากินก็หมู่คู่ก็มากินนำ มาเอาที่เฮาก็ได้บุญได้กุศลเนาะ เพราะว่ามีการให้นี่ เพราะได้บุญเบิด การให้ สิให้น้อยให้หลายก็ได้บุญเนาะ เฮาก็เอาบุญส่วนนี้ไปสร้างบารมีของเฮา ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยไปภาคหน้าเนาะ เป็นจั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เฮาเด้อ กดไลค์แน่ มื้อนี้ว่างงาน มื้อนี้เครน รางเครนไม้เขาซ่อม ก็เลยได้มาไลฟ์สด ได้มาไลฟ์วิดีโอเนาะ ช่องยูทูบ เอา ส่ำนี้เด้อ ส่ำนี้เด้อ โชคดีเบิดทุกคนเด้อ